พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดพ่อ แล้วตอนนี้หลินหลิวก็กำลังเตรียมการให้วันเกิดพ่อ ดูตอนที่หลิวกำลังระบายสีก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเดิมทำการเตรียมวันเกิดพ่อหลิวก็ทำเป็นอะไรคะ
โทรศัพท์มันจะเป็นโทรศัพท์ pop up
โอ้
โทรศัพท์แบบพิเศษพิเศษแต่หลิวไม่บอกว่ามันจะเป็นยังไง บอกแค่มันเป็นโทรศัพท์
โอเค เดี๋ยววันเกิดพ่อเราก็จะได้รู้ว่าของขวัญที่หลินกับหลิวทำให้เป็นยังไงแต่พี่หลินก็ยังคิดไม่ค่อยออกว่าจะทำอะไรดี แต่ก็ลองทำไปก่อน
คิดออกตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว
โอเค เยี่ยมมาก
ตอนหลิวคุยกับพ่อตอนคืนนะหลิวมันเกิดพ่อหลิวแต่หลิวคุยแล้วหลิวก็นึกของขวัญวันเกิดว่าพ่อมันเกิดถ้าเป็นอันแบบนี้
โอเค เดี๋ยวเราจะ
ลืมไปว่าหลิวต้องมีเทปใส จะทำเป็นโทรศัพท์ในดินแดน happy มีความสุข
ตอนนี้เราก็เริ่มประดิษฐ์การ์ดวันเกิดพ่อเป็นแบบประมาณนี้แต่จดหมาย วันเกิดพ่อของพี่หญิงก็จะทำเป็นธีมดินแดนขนมหวานในร้านกาแฟ
เยี่ยม ให้ขนมหวาน
เป็นแบบว่าพวกครัวซองขนมปังฝรั่งเศสคุกกี้มีกาแฟอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่ถึงวันเกิดพ่อวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy Birthday
Day to you.
<laughs>
โอ้การ์ดสวยมากเลยสองคน สวยมากเลย
เปล่าอ่ะ
น้องหลินเอาพิซซ่ามาไว้ใกล้ๆเค้ก นี่ไง สวยมากเลย
ได้ไหม
กับตอนตัดเค้กกินเค้กแค่นั้นเลย
เงียบ
อยากกินเค้กแล้วก็อยาก Happy Birthday เร็วๆ
ต้อง ถ่ายรูปกับ
ขอกินเค้กหน่อย
อันนี้ก็นั่งติดผนังเลยอันนี้สวย
นี่ไอ้ติดขนาดเลย และตอนนี้เราก็
เป็นตา
มากิน
เป็นแต่
อาหารได้กิน KFC เค้กไอติม ฉลองวันเกิดพ่อ การ์ดวันเกิดก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าได้ทำการบ้านก่อนเปิดเทอม มีแค่นี้
อยากขึ้นฟ้ามาแกะเนี่ย
นี่ก็ของหลิว ของหลิวไอเดียดีมาก หลิวเป็นคนคิดเองหมดเลย หลิว pop up ในโทรศัพท์
ดอกยังไง
เดี๋ยวเรา ก็จะกิน KFC ก่อนแล้วค่อยมาตัดเค้กไอติม
ปลาแล้วนิดเดียวกินไม่อิ่มไม่ใช่หนูกินไม่หมด
อันนี้นะ
ขำเหลียว
เห็นตั้งแต่เค้กวันเกิดพ่อแล้ว
ว้า ทำช็อกโกแลตมันหล่นน่ะ ฉันอยากได้ตัวเครื่อง
มาหยิบเอานี้มันมาอยู่
มันมาอยู่ นี่คือ เค้กของหลิว
โชว์ที่กล้อง
วันเกิดพ่อแต่ว่าคนที่ได้กินเยอะสุดก็คือหลินหลิว
น่ากินจังเล
น่ากินจังเลย
ย
เอาพี่ลินมาตรงไหน
เอาข้างๆหลิวเลย
ล่างสุดมันก็มีโรยทั้งข้างล่างข้างบน
อะไร
พ่อเชษ โชว์มาเลยนี่ตรงกับพ่อเชษเลยค่ะ
เนี่ย
น่ากินมากเลย
ขนม วัว
เค้กอร่อยมากเลย อันนี้เป็นเค้กที่หลิวเลือกเอง บ๊ายบาย หลิวบ๊ายบายด้วยสิ
บ๊ายบาย